นะครับเราลองมาทดสอบกันอีกทีนะครับ ครับใส่รหัสเดิม ครับได้ซูชิมา2อันแล้วนะครับต่อไปไฮชิเมรุครับ นะครับตัวนี้แผนที่นะครับแผนที่เนี่ยมันออกเสียงว่าจิสึนะครับตัวสึเป็นตัว Z นะครับมันต้องมีเต้งๆอย่างนี้ด้วยถ้าตัวนี้จะอ่านว่าจิสึนะครับผิดนะครับต้องจิสึตอบข้อนี้นะครับ ต่อไปปังนะครับตัวนี้ครับเหมือนตัวนอนหนูหรือตัวงองูในภาษาไทยนะครับตัวนี้ตัวปะนะครับแล้วก็ตัว งองูนะครับปังนะครับอันนี้ตอบข้อนี้นะครับปัง ขนมปัง นะครับ ต่อไปก็เป็นรถจักรยานนะครับยิเต็งฉะนะครับออกเสียงฉะนะครับไม่ใช่จะนะครับดังนั้นข้อนี้ถูกต้องนะครับยิเต็ง เอาข้อนี้ผิดครับไม่ใช่ต้องข้อนี้ยิเต็งฉะ นะครับขอโทษทีข้อนี้นะครับยิเต็งฉะนะครับ ข้อนี้จะอ่านว่าอะไร ยิเดงฉะ นะครับอันนี้อ่านว่าเดงฉะ อันนี้ยิเต็งยะ นะครับอันนี้อ่านว่ายิเต็งฉะนะครับที่ถูกต้องคือยิเต็งฉะนะครับข้อนี้ ต่อไปครับโจโกเลโตนะครับเสียงเลยาวนะครับดังนั้นตัวที่มีเสียงยาวเลยาวคือตัวนี้นะครับกับตัวนี้เรามาดูว่าตัวไหนถูกตัวโจนะครับโจกุ เสียงไม่ยาวอันนี้มันอ่านว่าโจโก เสียงยาวผิดนะครับต้อง โจ โจโกโจกุเลตโจโกเลโตโจโกเลโต โจโกโจโกนะครับไม่ใช่โจกุอันนี้โจกุข้อนี้หลอกมาอันนี้ต้องตอบอันนี้นะครับ โจโกเลโตโอเคนะครับโจโกเลโตโจโกเลโตโจโกเลโตนะครับ ต่อไปหนังสือครับห้องนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้อะไรต้นไม้คิตัวนี้คิมาสึนะครับคิมาสึที่แปลว่ามาหรืออนาคตก็ได้นะครับอันนี้ซุย น้ำนะครับมิสึมิสึมิสึก็ได้ซุยก็ได้นะครับอ่านว่ามิสึนะครับตัวนี้ตัวคิมาสึที่แปลว่ามา เห็นไหมครับตัวคิมาสึนั่นแหละมันแปลว่าอนาคตข้างหน้าก็ได้นะครับไล นะครับเงะสึ ไลเงสึนะครับดังนั้นข้อนี้ครับอ่านว่าไลเงสึ นะครับตัวนี้อ่านว่าเงสึ ไลเงสึ ไอตัวนี้ครับอ่านได้หลายอย่างนะอ่านสึกิก็ได้ อ่านงะสึก็ได้นะครับมกราคมอิจิแล้วก็ตามด้วยตัวนี้ครับอิจิงักสึ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นไลต้องเป็นไลเงสึ นะครับตัวนี้ไปครับอิกิมาสึอิกิมาสึใช้คันจิตัวนี้นะครับ ส่วนนี้ตัวนี้ไฟหรือวันอังคารใช่ไหมครับอันนี้โรงเรียนนะครับอันนี้มานะครับ อันนี้คิมาสึคิมาสึคือตัวนี้ครับตัวไลอะครับ คิมาสึตัวเดียวกับคำว่าไลชูไลเงสึนะครับ ต่อไปอันนี้เท่าไหร่เนี่ยที่เราเคยนับกันฮิโตสึฟุตาสึมิสึยศสึอิทึสึมุตสึนานะสึยัตสึนะครับข้อนี้จะต้องตอบว่ายัตสึนะครับ เขาถามว่าอิคุสึเดสกะอิคุสึเดสกะแปลว่าเท่าไหร่มีจำนวนเท่าไหร่ เราตอบว่าอะไรครับยัตสึยัตสึคือข้อนี้นะครับข้อแรกมิสึ3ผลมุตสึ6ผลยัตสึ8ผลแล้วก็ยศสึ4ผลนะครับข้อนี้8ผลนะครับยัตสึ ต่อไปนะครับดูว่าเขาคุยอะไรกัน ผู้หญิงพูดว่าโอไฮโอ ดังนั้นผู้ชายก็จะตอบกลับมาว่าอะไรเหมือนกันครับ โอไฮโอเหมือนกันนะครับข้อแรกคอนนิจิวะ ข้อที่2โอไฮโอ ข้อที่3โอยาสึมินาไซข้อที่4คมบังวะนะครับดังนั้นตอบโอไฮโอ นะครับ ต่อไปนะครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะครับเริ่มจากอะไรนิจิโยบิ เกสึโยบิคาโยบิซีโยบิโมกุโยบิคินโยบิโดโยบิผู้หญิงถามนะครับซึบะสะกุงนิฮงโนะเทสโตวะนันโยบิเดสกะนันโยบิเดสกะวันอะไรฟังซึบะสะพูดนะครับ ไลชูโนะคินโยบินะครับไลชูโนะคินโยบิก็แสดงว่าวัน ศุกร์นะครับ มาอ่านนะครับอันนี้จอห์นกุงจอห์นกุงกับจอห์นซังเหมือนกันนะครับจอห์นซังก็คือยกย่องหน่อยจอห์นกุงนี่เพื่อนกันก็เรียกจอห์นกุงนะครับเอ๊ะคนเขียนชื่ออะไรครับโยโกะนะครับโยโกะบอกว่าโอเกงกิเดสกะสบายดีหรือเปล่า ยาซึมิแปลว่าวันหยุดนะครับยาซึมิวะโดเดชิตะกะวันอาทิตย์วันหยุดเป็นอย่างไรเขาบอกว่าวาตชิวะฉันน่ะโทโมดาจิโตะกับเพื่อนยามะเอะนะครับสกีนิอิกิมาชิตะนะครับไปทำไมครับไปเล่นสกีสกีเป็นคำนามนะครับถ้าเอามาขยายอิกิมาสึที่แปลว่าไปเล่นสกี นะครับคำนามตัวนี้เติมนิได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นกริยา รูป ます form ตัด ます ทิ้งเติม に นะครับ เช่น 食べます ตัด ます ทิ้ง 食べに行きます แปลว่าไปกินนะครับ 飲みます แปลว่าดื่มนะครับ ถ้าตัด ます ทิ้งก็กลายเป็น 飲み เติม に行きます ไปดื่มนะครับ 遊びます นะครับ แปลว่าเล่น ตัด ます ทิ้งหรือ 遊び เติม に เข้าไปแล้วก็ 行きます แปลว่าไปเล่นนะครับ แต่คำนี้ในตัวอย่างเขาใช้คำว่า スキーに行きました คือไปเล่นสกี とても แปลว่ามากนะครับ ใช้กับอารมณ์และความรู้สึก 楽しい นะครับ 楽しい เวลาผันกาลเป็นอดีตผันที่ตัว 楽しい เลยนะครับ โดยการตัด い ทิ้งแล้วก็เติม かった เข้าไป 楽しい เสียงสั้นลงครับ กลายเป็น 楽しかったですよ นะครับ สนุกมากเลย でも แต่ว่า 今 ตอนนี้ 少し เล็กน้อย 足 เท้า 痛いです นะครับ เจ็บหรือปวดนะครับ 足 ทำไมถึงตามด้วย が เหตุผลก็คือตรงนี้เป็น 痛い เป็น adjective นะครับ การใช้ adjective คู่กับคำนามต้องมี が อยู่ตรงนี้ครับนะครับ ก็กลายเป็น 足が痛いです นะครับ ตัวนี้เป็น adjective นะครับ ตรงนี้เป็นนาม ดังนั้นเป็น 足が痛いです ฟอร์มมันเป็นแบบนี้นะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับ ที่ชอบยกตัวอย่างบ่อยๆ 犬が好きです ชอบหมา ชอบคุณ あなたが好きです ชอบคุณ เห็นไหมก็ต้องมี が นะครับ ต่อไป 来週 นะครับ 来週 ที่เราท่องกัน 先々週今週来週再来週 เนี่ยนะครับ 来週 แปลว่าสัปดาห์หน้า 学校で ที่โรงเรียน 会いましょう แล้วพบกัน じゃまた นะครับ เป็นประโยคที่แบบว่าเราพบกันอีกนะครับ อันนี้ ยูนิงักสึซันยูนิจิ แล้วก็โยโกะนะครับ เขาถามว่าโยโกะซังวะ ดาเลนิถึงใคร 手紙を書きましたか เขียนจดหมายถึงใครก็คือเขียนถึงจอห์นซังนะครับ เขาบอกว่าโยโกะซังวะยาซึมินิในวันยาซึมิในวันหยุดนะครับ どこへ行きましたか どこ แปลว่าที่ไหน เอ๊ะนะครับ ชี้สถานที่ตัวนี้จะต้องสัมพันธ์กับกริยาข้างหลังนะครับ ต้องเป็นกริยาสัญจรนะครับ ไปมาแล้วก็กลับนะครับ ตรงนี้ใช้เอ๊ะนะครับ ตัวนี้แปลว่าไปนะครับ 行きました นะครับ どこへ行きましたか ไปที่ไหน นะครับ เขาบอกว่าไปที่ไหนล่ะ เขาไปไหนครับ ไป 山へ行きました ไปที่ยามะนะครับ ไปที่ภูเขา ยามะภูเขา へ行きました ไปที่ภูเขา โยโกซังวะ そこで ที่ตรงนั้นน่ะ 何何 แปลว่าอะไร นันก็แปลว่าอะไรนะครับ 何をしましたか ทำอะไรเหรอเขาทำอะไรครับ スキーをしました นะครับ สกีเป็นคำนามทำเป็น verb ก็เติม をします をしました เข้าไปนะครับ ก็กลายเป็น verb แล้วนะครับ แปลว่าเล่นสกีนะครับ ต่อไปนะครับ เขาจะพูดว่าเดินตรงไป อันนี้บังคับเลยว่าต้องเป็นตรงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ฟังว่าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับ ตอนนี้สถานที่ที่มีอยู่ในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นโรงภาพยนตร์ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ คิดว่าเป็นธนาคารนะครับ ถ้าเป็นธนาคารก็จะเป็นกินโก อันนี้ก็อะไรครับ เองอะกังนะครับลองฟังดูนะครับ โซโนมิจินะครับถนนสายนั้นเป็นกรรมโซโนมิจิโอมัตสึงุแปลว่าตรงไปนะครับมัตสึงุนิอิเตะคุดาไซกรุณาเดินตรงไป นะครับตอนนี้ฟังว่าซ้ายหรือขวา เขาบอกว่าคาโดโอะนะครับคาโดแปลว่าหัวมุมเนี่ยนะครับคาโดโอะมิงินิมังัตเตะคุดาไซมิงิแปลว่าข้างขวานะครับ ฟังต่อนะครับว่าเป็นเองะกังหรือเป็นกินโก กินโกครับนี่อิกิมาสึจะไปที่กินโกดังนั้นก็ตอบข้อนี้นะครับ กินโก นะครับต่อไปก็ภาคไวยากรณ์นะครับข้อ15ถึง29นะครับเขาบอกว่าทานากะเซนเซวะโบกุโนะเซนเซเดสึข้อนี้คือไวยากรณ์ที่เราเรียนทีแรกๆเลยครับ A ว่า B เดสึนะครับเราจะเห็นว่า A เขาแทนด้วยอะไร ทานากะเซนเซ นะครับส่วนโบกุนี่คือวาตาชินะครับโบกุโนะเซนเซแปลว่าอาจารย์ของฉันนะครับ A เป็น B นะครับ A ว่า B เดสึครับ ต่อไปทานากะเซนเซวะทานากะเป็นประธานของประโยคนะครับตามด้วยวะทานากะเซนเซวะไมนิจิทุกวันเด้งฉะแปลว่ารถไฟฟ้านะครับ กักโกแปลว่าโรงเรียนเอ๊ะครับแปลว่าทัวร์นะครับในภาษาอังกฤษ คิมาสึแปลว่ามานะครับมาโรงเรียนอุปกรณ์ชี้ด้วยเดะนะครับเด้งฉะเดะ กักโกเอะคิมาสึมาโรงเรียนด้วยรถไฟฟ้านะครับ ต่อไปทานากะเซนเซวะ คุณครูทานากะเอโง โอเอโงคือภาษาอังกฤษนะครับเป็นกรรมของประโยคนะครับ อันนี้นะครับเขาต้องการทดสอบ รูปไวยากรณ์เตะอิมาสึแปลว่ากำลัง นะครับกำลังดังนั้นเราดูครับเตะอิมาสึ นะครับมีตัวนี้ตัวเดียวครับโอชิเอเตะโอชิเอเตะแปลว่าสอนนะครับโอชิเอะมาสึโอชิเอเตะแปลว่าสอนโอชิเอะมาสึโอชิเอเตะแปลว่าสอนนะครับ เตะฟอร์มของโอชิเอะมาสึก็คือโอชิเอเตะบวกอิมาสึแปลว่ากำลังสอนภาษาอังกฤษนะครับ ต่อไปทานากะเซนเซโนะจูเงียวจูเงียวแปลว่านะครับการเรียนการสอนนะครับของคุณครูทานากะโทเตโมะ นะครับ ทาโนชิเป็น adjective กลุ่มอินะครับเวลาปิดประโยคก็เติมเดสึเลยครับ ดังนั้นก็ต้องตอบว่าโอโมชิโร่ เดสึนะครับโอโมชิโร่นะไม่ใช่นะครับเพราะว่า adjective โอโมชิโร่เนี่ยเป็น adjective กลุ่มอิไม่มีนะอยู่แล้วนะครับโอโมชิโร่ไม่ใช่นะครับโอโมชิโรกุ ไม่ใช่โอโมชิโรกุจะใช้ในกรณีไหนครับ เอาคำว่าโอโมชิโร่ไปขยาย verb นะครับเปลี่ยนอิเป็นกุ นะครับ ต่อไปทานากะเซนเซวะคุณครูทานากะ อิซึโมะปกติโอกิโคเอเดะ ด้วยเสียงดังๆนะครับ ข้อนี้ตอบว่าฮานาชิเตะนะครับแปลว่าพูดคุยคุดาไซรูปเต็กคุดาไซกรุณาพูดคุยด้วยเสียงที่ดังๆไอ้คำว่าโตอิมาสึเนี่ยนะครับมันแปลว่าพูดว่านะครับเขาจะแปลประโยคนี้ว่าคุณครูทานากะปกติจะพูดว่า กรุณาพูดด้วยเสียงดังๆนะครับอันนี้แสดงว่าลูกศิษย์ของคุณครูทานากะเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเสียงเบาคุณครูทานากะก็เลยอิซึโมะนะครับโอกิโคเอเดะฮานาชิเตะคุดาไซโตะอิมาสึก็คือชอบจะพูดว่ากรุณาพูดด้วยเสียงดังๆนะครับ ต่อไปโบกุทาจินะครับทาจิแปลว่าพวกนะครับที่เราเรียนกันวาตาชิทาจิอันนี้โบกุก็แปลว่าเหมือนวาตาชิเลยนะครับโบกุทาจิก็คือเหมือนกับวาตาชิทาจินะครับ ไม่สุภาพเท่ากับวาตาชิทาจินะวาตาชิทาจิสุภาพกว่านะครับโบกุทาจิวะ พวกเราอ่ะคาโยบินะครับเอโงโอ เบงเกียวชิมาสึเรียนภาษาอังกฤษในวัน คาโยบิวันอะไรครับวันอังคารนะครับคาโยบิในวันอังคารดังนั้นเวลาเติมด้วยนี้นะครับ ต่อไปโทโมดาจิวะ เพื่อนนะครับเอโงงะ นะครับเขาจะพูดว่า อะไรครับซึกิเป็น adjective นะครับตรงนี้มันเลยกลายเป็นงะเห็นไหมครับ adjective ใช้ร่วมกับคำนามนะครับเอโงเป็นคำนามตรงนี้ก็เป็นเอโงงะนะครับ ซึกิเดสึถ้าเอโงงะซึกิเดสึแปลว่าชอบนะครับภาษาอังกฤษแต่ประโยคนี้มันเป็นอะไรครับชอบไหมไม่ใช่นะไม่มีซึกิเดสึมันมีซึกิเดวะอาริมาเซ็งนะครับตัวนี้ซึกิจำไว้นะครับซึกิเป็น adjective กลุ่มนะนะครับเวลาผันปฏิเสธมันไม่ผันที่ตัวซึกินะครับมันไปผันที่ตัวเดสึก็กลายเป็นเดวะอาริมาเซ็ง นะครับ adjective กลุ่มนะผันที่เดสึ adjective กลุ่มอิผันที่ตัวมันเองนะครับ โทกิโดกิบางครั้งบางคราวนะครับเอโงะภาษาอังกฤษ นะครับโทกิโดกิบางครั้งบางคราวเอโงะ ยิกังนิเกมุโอชิมาสึเล่นเกมในชั่วโมง ภาษาอังกฤษไอ้ยิกังนี่ก็เป็นคำนามนะครับเอโงะก็เป็นคำนามดังนั้นตรงนี้โนะนะครับนามกับนามนะครับ ชั่วโมงภาษาอังกฤษเล่นเกมนะครับ ต่อไปเขาบอกเบงเกียวการเรียนมุสึกาชิเดสึยาก เกมหมูวะทาโนชิเดสึเกมอ่ะสนุกแต่การเรียนมันยากสองประโยคนี้ครับเขาเรียกว่าประโยคขัดแย้งประโยคขัดแย้งนะครับเติมชิ เติมงะพูดผิดนะครับเติมงะนะครับถ้าเป็นคอยตามมันจะเติมชิแต่อันนี้ขัดแย้งเติมงะนะครับเดสึงะ นะครับถ้าเจอคนญี่ปุ่นพูดว่าเดสึงะแสดงว่าประโยคที่เขาจะพูดต่อไปขัดแย้งกับความรู้สึกแรกนะครับ ต่อไปก็โบกุะ พวกไม่ใช่พวกเราฉันเนี่ยนะครับอิซึโมะปกติก็เกมหมุงะ ชิอะไรครับเขาจะสอนเรื่องไต้นะครับไต้เดสึไต้เดสึแปลว่าอยากนะครับวิธีการผันไต้เดสึตัดมาสึทิ้งแล้วก็เติมไต้เดสึเข้าไปนะครับชิมาสึเปลี่ยนเป็นชิไต้เดสึนะครับแปลว่าอยากเล่นอยากเล่นเกมนะครับฉันปกติอยากเล่นเกมนะครับตรงนี้ตอบไต้เดสึนะครับต่อไปคิโนเมื่อวานนี้โบกุ ฉันโคเอ็นเอะกิริยาสัญจรนะครับให้เห็นสัญลักษณ์แบบนี้บอกแล้วครับให้เดาก่อนเลยว่าตรงนี้เป็นเตะฟอร์มดูครับมีอันไหนเป็นเตะฟอร์มมีข้อเดียวเลยครับอิเตะแปลว่าไป นะครับไปแล้วมาสอดคล้องกับตัวช่วยเอะนะครับเพราะว่าอิเตะเป็นกิริยาสัญจรไปอะไรครับโคเอ็น โคเอ็นแปลว่าสวนสาธารณะ นะครับ เซนเซโตะกับคุณครูซักก้าโอชิมาสึเล่นอะไรครับเล่นฟุตบอล ครับ ต่อไปเขาบอกว่า โคเอ็นเป็นคำนามถ้าเราแบบนั่นเลยนะครับโคเอ็นเป็นคำนามและอยู่ในตำแหน่งประธานด้วยนะครับตัวไหนขยายนามเนี่ยมีตัวเดียวเลยครับโซโนะ นะครับขยายนามโซโนะโคเอ็นวะ สวนสาธารณะนั้นน่ะกักโกโนะจิกากุเดสึจิกากุแปลว่าใกล้ๆนะครับคำนี้เป็นคำนามนะครับ มาจากรากศัพท์ก็ตัวจิใกล้ครับโถยไกลจิใกล้ใกล้นะครับจิใกล้เป็นคำนามก็เป็นจิกากุนะครับจิกากุโนะกักโกใกล้ๆกับโรงเรียนนะครับ ต่อไปทานากะเซนเซวะ ทานากะเซนเซคุณครูทานากะซักก้างะนะครับอันนี้คือคำว่าโจสึโจสึก็คือแปลว่าเก่งนะครับปิดประโยคก็โจสึเดสึเลยนะครับไม่ต้องมีนะไม่ต้องมีเดะอะไรครับโจสึเดสึเลยนะครับ adjective กลุ่ม 1กลุ่ม2ถ้าปิดประโยคนะครับต่อด้วยเดสึก็ไม่ต้องเปลี่ยนรูปเลย นะครับต่อไปก็เคียวชิสึแปลว่าห้องเรียนนะครับเคียวชิสึห้องเรียนเป็นสถานที่เติมนี้นะครับแล้วก็เทเลบิงะเทเลบิเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะครับดังนั้นต้องคู่กับอาริมาสึอันนี้เป็นไวยากรณ์ในบทที่2ที่3ไอ้ที่3ที่4ที่เราเรียนกันในโชโฮนะครับ B นี้ A งะอาริมาสึที่ B มี A นะครับและสังเกตดูว่า B เป็นอะไรล่ะตำแหน่ง B คือเทเลบิเนี่ยนะครับเป็นสิ่งไม่มีชีวิตก็เป็นงะอาริมาสึนะครับต่อไปทานากะเซนเซวะคุณครูทานากะโทกิโดกิบางครั้งบางคราวเทเลบิเดะด้วยทีวีซักกาโอตอบมิมาสึนะครับแปลว่าดูซักก้าด้วยทีวีบางครั้งบางคราวคิกิมาสึแปลว่าอะไรครับถามมิมาสึดูอิมาสึแปลว่าอยู่ชิมาสึแปลว่าทำนะครับ ลองตรวจดูนะครับไม่รู้จะได้100คะแนนเต็มหรือเปล่า100คะแนนเต็มนะครับ คราวนี้เราก็ ต่อไป โดยปกติเนี่ยนะครับเราไปกลับไปที่ top page หรืออะไรเนี่ยครับ นะครับไปที่ top page เราก็เริ่มเข้ามาใหม่ นะครับ ถ้าได้100คะแนนเต็มเนี่ยไม่ต้องมานั่งแก้ข้อสอบนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือว่าถ้าได้100คะแนนเต็มต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับแล้วเราก็เริ่ม test ต่อไปนะครับโอเคนะครับบทวันนี้จบแค่นี้ ครับพบกันใหม่มาตะอาชิตะ มาตะไอมาโชมาตะอัตเดนะครับอยู่ที่ว่าเราจะพบกันเมื่อไหร่ถ้าพบกันพรุ่งนี้ก็มาตะอาชิตะ ถ้าเดี๋ยวพบกันก็มาตะอัตเดนะครับพบกันอาทิตย์หน้าก็มาตะไลชูนะครับ โคเรเด โอริมัส